รอบเนาะพอแค่นี้แหละจะไม่ต้องไป
มา กินข้าวจ้ะทุกคน
เอาสองเที่ยวกับสองรอบเนาะ
นี่ปลาร้า อันนี้บองฉีก
ไม่ต้องเอาแล้วพอ
อยู่ไหน บองฉีกนะคะ
จะไม่ต้องไป
ลง บรรจุในร้านบ้านสุนารีใน Shopee เลยเด้อ
จ้ะ
ขอสีก่อนนะขอสีขอสี
อืม คนใบมะกรูดน่ะ
อ่ะแนะนำอาหารก่อนวันนี้มีอะไรบ้างนี่พริกกะปิเมื่อวานอันนี้ไข่จากน้องฟางลูกสาวขอบคุณมากนะฟางนะไข่สุขภาพ
เอาไปกิน
ออร์แกนิก
บอกแล้ว
เอามาจากอ่าสระบุรีนี่
เออเอาไปเลย
มาฝากแม่ ขอบคุณมากแล้วก็นี่ ไปซื้อเห็ดลันเตาไม่ใช่
ถั่วลันเตา
จะพูดถึงเห็ดถั่วลันเตาแล้วก็พัดกับเห็ดของเรานะคะมิลกี้กับ
แต่ให้ผมยังไม่ลง เออ เออ
เห็ดรวมของเราค่ะ ไป นี่จ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายงานกับตั๊กเดี๋ยวตั๊กมันต้องได้กินปลาร้าเราแน่ๆแต่มันจะต้องน้ำลายไหล
เอาโทรโทรบอกมัน
หอมเครื่อง
นี่เป็นไง น้ำลายไหลกันแล้ว
จัดจานดีแฮะ กัดก้านกัดก้านแม่เจ้า
เออไม่เป็นไร
เด็ดดีเนาะ
จ้ะกำลังอร่อย
อร่อยนะ
เก๋มาหนู
มา ไม่ฉีกไปแดกเหมือนกัน อืม อืม
เป็นไงคะเนี่ย
มันก็มาละเป็นแนวมากเลย นั่งนี่เกะได้นั่งนวลมันอายมัน มันจะกินไม่ลง อายลูกพี่ลูกน้องก็ได้ อันนี้ร้านเด้อนี่ร้านร้านร้านนะไม่ใช่พี่ชาย
กินข้าวกัน
แดนเซอร์เก่าอันเนี้ยหาว่าไงตัวพลิ้วนะตัวพลิ้ว
อ่ะ
อืม
เอ้า ไปอม
มันกินข้าวยัง
อ๋อ
กำลังอร่อยนะเปียเนาะ
อืม
กำลังแบบแซ่บ
เยอะฉีกไหม
ได้ครับพี่
อืม
อร่อยอ่ะ
อืมลองเลยต้องซีก
ไม่ใช่กระดาษนะ
หืม เดี๋ยวก็ซัดเป็นตัวเลยแล้วพี่
เอาตัวนี้หน่อย หงอนตัดเป็นตัวนะเมื่อคืนเนี่ย
เป็นตัวอันแนว
นี่อ่ะ ตัวใหญ่มันก็ไม่ฉีกนี่
ฉีกแล้วเนาะขนาดนี้ปลาหมอ ปลากระดี แล้วเมื่อคืนนี่มันพอดีเนาะ
ไอ เอาเลยเอาเลย
เอาช้อนมาอีกก็ได้ค่ะ
โอ้ยผักบุ้งเราอะยังอร่อยนะลองอย่างเมื่อวานได้กินไหมผักบุ้ง ยังอร่อยเลย ปลอดสารกับปลูกละ ข้างบ้าน อร่อยมาก กัดปุ่มกลมกลม ของดีสำหรับมือเป็นเกา
พักอะไร
ผักแคลนี่แหละตัวกินไม่เจ็บเข่าเนี่ยแหลมปั่นกินทุกเช้าอ่ะ
อืม
เวลาไม่ตูนเขาปั่นมาให้กินเลย ล้างสารล้างเลย แคลเซียมสูง แล้วก็สมาร์แคสสูง <laughs> สมันแคล สมันแคลสูงด้วย กินทุกอย่าง พักกับถือปลาก็จะฉีก
อืมอร่อย อร่อย
อร่อยไหม ปลาฉีกอะปลาฉีกอร่อยไหมน่ะ ดูปากดูด้วยทุกคน
อร่อยไหมคะ
กินตักไปก่อน
อร่อยครับ
แต่ปลาจิกยังไม่ได้กินกะปิเลยนะ
กะปิอร่อยอยู่แล้ว ชาวบ้านกินแล้วไง เห็นนี่นี่นึกถึงป้าโมดนะ ที่ไปร้านเยี่ยมใต้อะ
จ้ะ
ป้าโมดเขาไม่รู้จะสั่งอะไรเขาสั่งไอ้นี่มา พากันแซวบอก โอ้โหมึงมากินร้านอาหารทั้งทีมีอุตส่าห์มาเลี้ยง สั่งจะอมผัดไข่ทอดไข่ วัดใดพอมากินกันเรียบเลยอร่อยเนาะกินกับแกงส้มมาอย่างอร่อยเลย
อร่อย เข้ากัน
ทุกคนจ๋า เห็ดมิลกี้ที่ฉันเก็บเมื่อเช้าเนี่ยจ้ะ เอามาพัด หวานอร่อยมาก กำลังขึ้นอีกประมาณสักสามสิบดอกมั้ง
ถูกใจ
เออกินเลย